ครับผมสวัสดีครับผมรูดอาร์ดีไซน์นะครับวันนี้ก็ด่วนอีกแล้วตามเคยนะครับชุดพิเศษ ขึ้นรถแห่ครับเซตนี้ PA08 RGB Full Color ไฟปิงปอง4แท่งแต่ว่าสั่งพิเศษมาก็คือ ปกติมันเป็นแท่งละ16คู่นะครับ32ดวง อันนี้ก็คือสูง2เมตรแต่ว่าสั่งพิเศษมา40ดวงนะครับ20คู่4แท่งนะครับ1 2 3 4อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คนละชุดนะครับ มันก็จะถี่ขึ้นเนียนขึ้นละเอียดขึ้นนะครับ ก็สวยขึ้นแล้วครับ ประมาณนี้ก็เป็นสีแท่งสูง2เมตรไฟปิงปอง RGB Full Color ชนิด5050นะครับชนิดสว่างจ้า40ดวงต่อ1แท่ง3 20คู่ โอเค
ให้เล่นปลอมๆอย่าเล่นแท้ไหมล่ะ เอาเซิร์ฟเฮ้ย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  ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อยเร็ว
ประมาณนี้ ก็เซตนี้เป็นรถแห่นะครับเซตนี้เป็นรถแห่
ยกแรกแหกหมานสารต่อเป็นลายพินลายแห่นะคะเอกลักษณ์ลูกหลานทีมงานชาวชาวมิสิค่ะ ลายพินอาจารย์จอไอใจผู้ใดกะเอิ
ก็ขอบคุณชอช้างมิวสิกด้วยนะครับสำหรับ
ญ
เสียงเพลงนะครับเสียงเพลงจากชอช้างมิวสิก ขออนุญาตด้วยนะครับ20คู่40ดวงนะครับสูง2เมตรกว้าง15เซนนะครับเป็นหลอดปิงปองชนิดสว่างมากนะครับ5050นะครับเป็นชิปหลอด ก็จะประมาณนี้ครับมันจะถี่ขึ้นละเอียดขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะครับปกติถ้าเซตปกติจะอยู่ที่16คู่นะครับ32ดวงอันนี้ก็สั่งพิเศษเข้ามาก็คือ ใส่20คู่40ดวงต่อ1แท่งก็จะได้ประมาณนี้ control ด้วย PA08
อายย้อนฟอนใส่ไล่คีย์บอร์ดจากอาจารย์สอสัน ครับผม ส่งตรงมาจาก
สพลาดใหญ่
ใครก่อน
สพลาดใหญ่
เป็นตำรวจดิ
บอเป็นพระลง
เอ้านึกว่าจะเป็นตำรวจ
เฮ้ยบุญเชื่อมบุญเอาบุญเชื่อมบุญเฮ้ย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 
นี่ครับผมพี่น้องครับผมเผอิญว่าไล่คีย์บอร์ดที่สอดฮิตครับผมพี่น้อง
โอ้ย อาจารย์มือคีย์บอร์ดผู้ชำนาญเรื่องรีสอร์ทนะคะ อยู่หมองใดหู้เบิดพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ผู้ใดบ่หู้ถามเราก็ได้
สอบถามได้นะครับผม สอบถามกับอาจารย์มือคีย์บอร์ดได้เลย
โอเคครับด่วนๆก็
เชิญเชิญ
test มาเยอะแล้วล่ะ ก็เตรียมส่งครับเตรียมส่ง ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนสั่งพิเศษหรือเป็นชุดมาตรฐานก็ทักแชทกันเข้ามานะครับแฟนเพจ Facebook XR Design YouTube Channel XR Design นะครับ
ผู้ใดมีเบียร์ยกเบียร์ผู้ใดมีเหล้ายกเหล้านะคะ น้ำเปล่าก็ยกเพื่อกัน
LINE เพจ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นสั่งพิเศษมา 2 เมตร 20 คู่ 40 ดวงนะครับ RGB Full Color ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ไปขึ้นรถแห่ ก็เตรียมส่งน่าจะประมาณวันจันทร์วันอังคารวันจันทร์ไม่รู้จะแพ็คทันไหมนะ อาจจะส่งพร้อมกันไป 3 ชุด นี่นะกำลัง test อยู่ โอเคประมาณนี้ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ